ค่ะสำหรับตัวกองทุน KFCMEGA เองอะค่ะจะเป็นกองทุนที่เปิดโอกาสให้นักลงทุนสามารถที่จะเข้าถึงการลงทุนใน 5 เมกะเทรนด์ของจีนนะคะคือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการ reform นะคะ Large Cap Play นะคะ Consumption Technology แล้วก็ในส่วนของตัวอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่งการวางพอร์ตของตัวกองทุน KFCMEGA เองเนี่ยเราก็จะมีทั้งส่วนที่เป็น Core Port แล้วก็ส่วนที่เป็น Satellite นะคะสำหรับตัว Core Port นะคะเราก็จะลงทุนผ่าน 4 ETF ด้วยกันนะคะณปัจจุบันนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Large Cap นะคะแล้วก็ในเรื่องของตัว Consumption ในเรื่องของตัวอินเทอร์เน็ตแล้วก็เทคโนโลยีนะคะในส่วนของตัว Satellite เองอะค่ะก็เราก็เปิดโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มนะคะ เมื่อเราเห็นว่าเอ๊ะธีมไหนมันน่าจะมานะคะมันน่าจะ outperform เราก็สามารถที่จะ add ในส่วนของตัวธีมที่เป็น Satellite ตรงนี้เข้ามาในพอร์ตได้นะคะซึ่งณปัจจุบันที่เราลงทุนอยู่เนี่ยก็คือจะมีธีมในเรื่องของตัว consumer brand นะคะแล้วก็ที่อยู่ในตะกร้าของเรานะคะที่อาจจะเป็น Satellite ได้ในอนาคตถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามันมีโอกาสสามารถที่จะหยิบยกเข้ามาได้ก็มีทั้งพวก Clean Technology แล้วก็รวมไปถึงในภาคของตัว Healthcare นะคะสำหรับในส่วนของตัว Core Port ของตัวกองทุน KFCMEGA เองอะค่ะอย่างในส่วนของตัว ETF ที่เป็น Large Cap อะค่ะก็คือส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นการลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ของจีนก็อยู่ใน sector พวกแบงก์ประกันอินเทอร์เน็ต อีคอมเมิร์ซ EV นะคะแล้วก็ธีมเกี่ยวกับตัว consumption นะคะก็คือเราจะมองเกี่ยวกับตัวภาพของตัวโอกาสการเติบโตไปกับตัวการบริโภคภายในประเทศของจีนเพราะว่าจีนก็เรียกได้ว่าเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่มากๆของโลกนะคะแล้วก็ consumption เองก็เป็น proportion หลักของตัวเศรษฐกิจเขานะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวธีมเกี่ยวกับตัวอินเทอร์เน็ตแล้วก็ tech เองอันนี้ก็ชัดเจนนะคะว่าภาพการเติบโตของตัวรัฐบาลจีนเองก็ support มาในส่วนของตัวตรงนี้แล้วก็การเติบโตในส่วนของตัว sector เหล่านี้เองก็เรียกได้ว่าเติบโตได้โดดเด่นมากๆนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราพูดในเรื่องของภาพของตัว tech หรืออินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยหรือแม้แต่อุตสาหกรรมอื่นๆก็เรียกได้ว่าตอนนี้เองเนี่ยก็จะมี AI เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องในเกือบทุก business เลยนะคะก็ภาพนี้จะเป็น forecast ของทาง Morgan Stanley นะคะก็จะเห็นได้ว่าเขาคาดการณ์ในการเติบโตของตัวธุรกิจที่มีการนำ AI เข้ามาใช้เนี่ยในส่วนของตัวภาคของตัวการผู้บริโภคแล้วก็ในส่วนของตัวบริษัทเองเนี่ยก็จะมีการนำมาใช้แล้วก็การนำไปใช้ในส่วนของตัว AI เนี่ยถูกนำไปใช้ทั้งใน e-commerce พวก social ad พวก travel เกมหรือว่าตัว local service ต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าคาดการณ์การเติบโตต่อปีเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของตัวการมาของ AI ตรงนี้ค่ะจากคาดการณ์ของ Goldman Sachs ก็เขาก็เชื่อว่าตัว AI เนี่ยจะสามารถขับเคลื่อนในส่วนของตัวการเติบโตของตัว earning หรือว่าตัว EPS ของตัวตลาดหุ้นจีนอย่าง MSCI China เนี่ยได้อย่างน้อยเฉลี่ย 2.5% ต่อปี ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ในภาพของตัว regulation โดยรวมก็ถือว่า กันได้ในช่วงต้นปีเนี่ย การมาของ DeepSeek ปุ๊บ แล้วก็มีสีจิ้นผิงใช่ไหมคะ มีการไปเจอผู้นำบริษัทเทคจีนยักษ์ใหญ่นะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยแสดงถึงภาพที่ชัดเจนมากๆว่าทางการจีนเนี่ยก็น่าจะเป็นการในลักษณะเชิงสนับสนุนหรือว่า support ในส่วนของตัวภาคธุรกิจนี้นะคะ จากที่ก่อนหน้านี้ถ้าเราเป็นภาพจำเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการออกกฎต่างๆที่มา pressure sector เหล่านี้ แต่ณปัจจุบันเองเนี่ยเป็นภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวภาพ earning ของตัว MSCI China เองอะค่ะจะเห็นได้ว่าเส้นสีเขียวเข้มนะคะ ก็ด้านบนสุดเลยกลุ่มเทคเองก็เป็นกลุ่มที่ถูก revise up ในส่วนของตัวคาดการณ์ earning นะคะ สำหรับตัวภาพเศรษฐกิจจีนโดยรวมในภาพนี้นะคะ ก็จะเป็น breakdown นะคะของตัว GDP ก็จะเห็นได้ว่าสัดส่วนหลักๆของตัวเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็ยังคงเป็นในส่วนของตัวการบริโภคภายในประเทศ หรือว่า domestic consumption เป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสำหรับตัวกองทุน KFCMEGA เนี่ยเราก็จะมีการลงทุนในธีมที่ลิงก์กับ consumption ที่เราจะสร้างโอกาสการเติบโตไปกับตัวการบริโภคภายในประเทศของจีนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงตลาด e-commerce จีนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตลาดที่มีไซส์ของตลาด e-commerce เนี่ยใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ในส่วนของตัวภาพนี้เองอะค่ะจะเป็น performance ของตัว ETF นะคะที่กองทุน KFCMEGA ลงทุนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวที่นำโด่งมาเลยเนี่ยสองตัวแรกก็คือจะเป็นตัว ETF ที่เป็นอินเทอร์เน็ตแล้วก็เทคโนโลยีนะคะ ถัดมาสีขาวนะคะก็คือจะเป็น ETF ที่เป็น large cap นะคะ แล้วก็รองลงมาก็คือจะเป็น consumption แล้วก็สีน้ำเงินก็คือจะเป็น consumer brand นะคะ ก็โดยภาพในปีนี้เองเนี่ย year to date เนี่ย ETF ที่เราลงทุนเนี่ยก็ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าจะนำโดยกลุ่มพวกเทคโนโลยีแล้วก็อินเทอร์เน็ตเป็นหลักนะคะ จากภาพใหญ่นะคะที่เราเห็นในส่วนของตัวภาพตลาดหุ้นจีนเองที่ถูก drive โดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีค่ะสำหรับพอร์ตการลงทุนณปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว breakdown ออกมานะคะ ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราลง ETF แต่ละตัวเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็อย่างที่เราเรียนว่า core port ของเราก็คือเป็น 4 ETF หลักอย่างที่เราเรียนไปข้างต้นนะคะ ก็คือจะเป็น large cap นะคะ จะเป็น ETF ที่เป็น discretionary ก็คือลิงก์กับพวก consumer แล้วก็เป็น ETF ที่เป็นอินเทอร์เน็ตแล้วก็เทคโนโลยีนะคะ ส่วน satellite ก็คือจะเป็น consumer brand ก็จะถือไม่ได้เยอะมากนะคะณปัจจุบันถือประมาณสัก 6.3% เท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของตัวภาพ sector นะคะ 3 sector แรกนะคะ ก็จะเป็น discretionary นะคะ communication services แล้วก็กลุ่ม financial ค่ะ สไลด์หน้านี้นะคะ ก็คือจะเป็น top 10 ของตัวหุ้น KFCMEGA นะคะ ที่ถืออยู่ในพอร์ตการลงทุนนะคะ ก็เชื่อว่าเป็น name ที่นักลงทุนหลาย ๆ ท่านเนี่ยคุ้นเคยแล้วก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็น Alibaba นะคะ Tencent นะคะ JD.com นะคะ ไป่ตู้ แล้วก็มีตัว Xiaomi ค่ะ
ครับเรียกว่าจริงๆแล้วถ้าไปดูพอร์ตปัจจุบันของตัว KFCMEGA เนี่ยจะเห็นว่ามีสัดส่วนของภาค ที่ลิงก์กับกำลังซื้อของผู้บริโภคค่อนข้างเยอะนะครับผสมกับภาค tech ซึ่งผมมองว่า2 sector เนี้ยก็ได้ประโยชน์เต็มๆจากการกระตุ้น เศรษฐกิจของรัฐบาลจีนอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างตัว Trade in Scheme ที่ว่ามีการให้คนจีนเนี่ยสามารถเอาเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับรวมถึงรถยนต์ด้วยนะครับแลกกับรถยนต์ใหม่หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่นะครับในราคาที่ถูกลงเยอะอันนี้ก็ได้ประโยชน์เต็มแล้วก็ประเด็นที่2เลยอย่างเช่นกลุ่ม tech ซึ่งถ้าเราไปดูการประเมินรายได้ของหุ้นกลุ่ม tech จีนเนี่ยมองไปสัก 2-3 ปีข้างหน้าจริงๆแล้วEPS growth เนี่ยดูดีกว่าหุ้น tech ของ US ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าใน valuation ที่ว่าถูกกว่าอย่างมีนัยสำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นกองทุนที่จัดพอร์ตเพื่อรับประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็แต่ว่าก็ไม่ได้มีการลงทุน sector ใด sector เดียวนะครับมีการกระจายและสามารถปรับพอร์ตได้อย่างเช่นที่คุณคิดพูดไปว่าเราก็มีเรียกว่า option ที่จะ add ในส่วนของ satellite เข้ามาถ้าโอกาสมีนะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่ควรจะทำ ก็สามารถปรับได้เพราะผมจำได้ก่อนหน้านี้เนี่ยกองก็จะมีสัดส่วนของตัวที่เป็น consumer discretionary เนี่ยเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าลดน้ำหนักตรงนั้นไปแล้วเพิ่มเป็น
ค่ะ
large cap มาแทนนะครับก็มีความยืดหยุ่นสามารถปรับได้ในทุกสถานการณ์ครับสำหรับกอง KFCMEGA